สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมชายบาสคนเลี้ยงไก่ในช่อง B.a.S Channel วันนี้ผมก็จะมาแชร์เคล็ดลับดีๆให้กับพี่ๆน้องๆได้ ชมกันนะครับ วันนี้ทางฟาร์มเราได้ทำการตรวจเช็ค ตู้แผงวงจร ภายในหน้าเล้าและท้ายเล้าว่ามีความร้อนขึ้นสูงกว่าผิดปกติหรือเปล่า วันนี้ผมก็จะมาแชร์วิธีการตั้งพัดลมดูดอากาศ คลายความร้อนภายในตู้แผงวงจรของเรานะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่เลยครับ ไฟตรงนี้มันจะขึ้นโชว์ว่าแผงวงจรความร้อนของเรามีอุณหภูมิที่สูงผิดปกตินะครับ ไฟก็จะขึ้นโชว์แล้วก็อะลามก็จะร้อง เตือนเราว่าไฟ ตู้มีความร้อนแล้ว เข้ามาดูหรือว่าเข้ามาปรับให้พัดลมทำงาน หรือว่าทำให้ตู้ระบายความร้อนได้มากที่สุด ทีนี้ผมจะมาดูว่านี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นการตั้งพัดลมให้ทำงานอยู่ที่อุณหภูมิที่เท่าไหร่ ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ 30 นะครับ 30 องศา ถ้าอุณหภูมิภายในตู้ 30 องศา พัดลม ตัวนี้ จะทำงานทันที ถ้าผมตั้งไว้อยู่ที่ 45 องศา นะครับ พัดลมตัวนี้ จะหยุดทำงาน เพราะว่าอุณหภูมิภายในตู้ยังไม่ถึงที่เราตั้งไว้ แต่ถ้าเราตั้งไว้ที่ 30 เขาก็จะทำงาน เพื่อลดอุณหภูมิภายในตู้ ออก ไม่ให้เกิดความร้อนมากเกินไป ถ้าความร้อนสูงเกินไปจะทำให้ตู้หรือว่าแผงวงจรของเราจะเกิดความเสียหายได้ ทีนี้ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือการตั้งว่าถ้าอุณหภูมิ ภายในตู้เนี่ย มันสูงถึง 35 องศา อะลามของเราจะทำการร้องเตือนว่า ตู้แผงวงจรของเราเกิดความร้อนมากกว่าที่เราตั้งไว้แล้วนะ ให้ควรเข้ามาเช็คหรือว่าเข้ามาดู ให้ระบายความร้อนภายในตู้ของเราออกให้ได้ไวที่สุด เพื่อว่าไม่ให้อุปกรณ์ของเราเสียหาย ทีนี้ผมจะมาตั้งไว้ที่ 35 นะครับ 35 อันนี้เราตั้งไว้ที่ 30 พอ 30 ปุ๊บพัดลมทำงาน แต่ถ้าทำงานแล้วพัดลมทำงานแล้วอุณหภูมิยังไม่ลดและเพิ่มขึ้นสูงอีกถึง 35 อะลามจะทำการร้องเตือนเราว่าให้เข้ามาดู ว่าตู้แผงวงจรของเรามีความร้อนที่ผิดปกติแล้ว สูงเกินไปแล้ว ควรเข้ามาระบายความร้อนภายในตู้แผงวงจรของเรา ทีนี้การระบายความร้อนของเราก็จะเปิดตู้ไว้สักพักหนึ่งเพื่อให้พัดลมภายในตู้หรือว่าอากาศภายในตู้ลดอุณหภูมิลงนะครับ เปิดไว้สัก 5 นาทีหรือ 10 นาทีเลยก็ได้ครับ เพื่อไม่ให้ความร้อนภายในตู้เรา สะสม เราเปิดอากาศนี้อากาศก็จะถ่ายเทเข้าไป ถ้าจะให้ดีถ้ามีไดโว่เป่าช่วยก็จะดีนะครับ ถ้าว่าชอบเคล็ดลับดีๆแบบนี้ที่ผมแบ่งปันให้กับพี่ๆน้องๆ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ วันนี้ช่อง B.a.S Channel และผมชายบัสคนเลี้ยงไก่ ก็ขอกราบ ลาพี่ๆน้องๆไปเพียงเท่านี้นะครับ